ติรัตเน สักการะเถ จะสัมพังเส จะมะมามะยัง สักกะราโช ชุติรัญจะ สักการัฐะ ทิวัฒนัง ความนับถือรักใคร่ ในพระรัตนตรัยก็ดี ในรัฐของตนก็ดี ในวงตระกูลของตนก็ดี มีจิตซื่อตรง ในพระราชาของตนก็ดี ย่อมเป็นเครื่องทำให้ รัฐของตนเจริญยิ่ง ข้าพระเจ้า จะรักษาไว้ ซึ่งพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระมหากษัตริย์เจ้า และจะทำลงไว้ ซึ่งเกียรติยศ และศักดิ์ศรีของทหาร ต่อไปให้นายทหารชั้นนายพลกล่าวคำปฏิญาณพร้อมกัน ข้าพระเจ้า จะรักษามรดกท่าน ไว้ด้วยชีวิต ข้าพระเจ้า จะรักษามรดกของท่าน ไว้ด้วยชีวิต ข้าพระเจ้าจะรักษามรดกของท่าน ไว้ด้วยชีวิต
กำลังพล
ม็อบสามนิ้วก็ออกมาป่วนพล